เออไปไปไปนำนำมากินข้าวเลยเด้อ
จ้าจ้าที่ไปน้ำแล้วมากินข้าวก้อนค่ำแล้ว
เออ ไปเร็วๆบ่เห็นเบิดมือไปใส่ไปเอิ้นมากินข้าวนะ
อืมไปไปเบิ่งดู สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์อู้พักกันชุมนุมอย่างนอค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้สวัสดีเจลินครับผม
ะ
สวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์ซุปเปอร์สตาร์เมืองไทย
อ๋อครับผมครับที่เราครับผม
พักอันนั้นเสียงแผ่วเพิ่นว่าสิมาอั่นเขียนบทให้ทีมงานไอ้จอนนี่เสี่ยปุ๊นี่แหละค่ะ
อ่า
ปอบยายม้าเนาะค่ะเนาะ
เจ้าของ
ใครอะ โอ้มาทักทายแท้เสียปุ๊ติ
นั่นแหละเอามาบอนมามากับมาฮอดตัว
โอ้ ย หมูตุน
เขาละกินเขาวอยู่
นี่แหละค่ะ
อืมแค่นั้นแหละสบายดีบ่อ้าว
นี่มากับมาเขามาหาไอ้จอนนี่ค่ะ มาสวัสดีทักทายไอ้จอนนี่
สวัสดีครับสวัสดีน้องฮักน้องนุ่งทีมงาน
จ้านี่แหละค่ะ
ครับผม
มาเล่นน้ำมายาม
จ้า
มาเที่ยวหาอยู่ตรงหน้านะครับเนาะ
จ้า
ครับกำลังเนี่ยหาให้คนไปหาซื้อเครื่องดื่มมาให้ให้ดื่มครับ
เจนิ่มลุงทอมนะคะ
สิมาล่ำขอเขา
โอ้
เพิ่นมาทั้งอุบลนี่อุบลนี่เขาน้ำซ้ำปลาเพิ่นดี
เออแม่นยังไม่ได้
ก็เลยว่าสิมาล่ำขอเขากับพี่กับน้องไปกินทางสกลนครน้ำเมืองเลยแน่
เสียปุ๊เพิ่นบอกอยู่ว่าเสียงแผ่วสิมาเซอร์ไพรส์ไอ้จอนนี่ มาที่นี่ไอ้เซอร์ไอ้จอนนี่เซอร์ไพรส์กว่าฟาร์มสเตย์ปิด
ตั้งเตะเลยงานเขาเลย
อุตส่าห์ว่าสิมาอันเทพหมอลำขอเขาอยู่หน้าฟาร์มสเตย์ว่าสั่นเพิ่นว่า
แต่จีล่ำไปท่านเจ้าของเอาตัวฟัง
ฟ้อนกันเอง
อืมฟังกันเองฟังกันเองนะครับ
จากขอให้เบิ่งทั้งทีมงานเพิ่นพักกันเฮ็ดหยังกินเด้อค่ะเอาคุยกันค่ะอะ
ครับผมครับ ครับ
ให้เพิ่นพักกันคุยกันเอ้าแต่ลิ้นเซ็ตกล้องกันด้วยค่ะอ๋อสวัสดีค่ะผู้บ่าวอยู่ฝั่งนี้แล้วเนี่ย เอาเสื้อแดงเธอมาอีกแล้วนะเธอนะเอมมี่เธอมาตลอดเลยนะฮะโอ้ยเอมมี่มาตลอดเลยอ่ะ
เพิ่งลงมาวันนี้
โอ้ยบอแมนดอกบอแมนบอแมนบอแมน
เพิ่งลงมาวันนี
ทำอะไรปิดเสียงหน่อยสิปิดเสียงให้พี่หน่อยสิทำอะไรกินเนี่ย
้ ผัดกะเพรากับต้มไก่
เอ้า น้องแบนไปนั่งใกล้ๆยืนใกล้ๆพี่เอมมี่หน่อย
อ๋อ
ผัดกะเพรากับต้มไก่
สิ โอ้แสดงว่ากับข้าวมื้อนี้สงสัยที่แซ่บเป็นพิเศษ
สิแซ่บคือสิแซ่บ
ใช่
พี่เทียไทยพี่เอ็นพี่แอดกินหรือว่าพี่กรมพี่แบนกินคะเนี่ย
กินเบิร์ดสุกคนจ้ะมาได้เด็กเพิ่นซื้อๆเฮ็ดบ่เป็นดอก
จะทำให้ใครกินเนี่ย โอ้ยนี่แม่บ้านแม่สีเรือนนะคะ พี่แอดทำอะไรคะพี่แอด
อ๋อตำน้ำพริกครับสวัสดีครับครับผม
จ้าสวัสดีค่ะโอ้โหทำน้ำพริกทำแจ่วนะคะบ้านลินเรียกแจ่วด้านนะคะแบบนี้
ทำ แจ่ว
อันนี้นะอันนี้แจ่วอะไรคะน้ำพริกเนี่ย
อันนี้อันนี้เอาไว้ผัดกับผัดกะเพราไก่อันตำตำพริกสดกับกระเทียม
อื มกะเพราไก่พริกสด อ้าว แล้วน้องแบนทำอะไรให้เจมี่กินคะ
มายืนให้กำลังใจครับผม
อืมหวานอย่าน้ำตาลไม่ต้องใช่ไหมเอมี่ น้ำตาลไม่ต้องแม่นปะน้ำตาลไม่จำเป็นเกลือ
เกลือเกลืออย่างเดียว
เกลืออย่างเดียวนะคะ
ช่วงนี้เป็นเกลือเบาหวานเลย
แล้ว เอากลมไปไหนกลม
ผมไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับผม
อืมเอาแล้วแล้วพี่หนึ่งเจ็ดนรงค์เอามอนสวัสดีค่ะสุดหล่อ
เอาไอ้หนึ่ง
ไอ้นึงไปใส่คือไปเห็นไรเมื่อแล้ว
อ๋อ สงสัย
เมาวะ
ไม่ค่อยสบายครับผม
ไอ้คนนี้ตรวจสอบพื้นที่อยู่ครับก็ได้ครับ
อ๋อรังวัดรังวัด
ตรวจสอบพื้นที่รอบๆครับผม
ไปตรวจสอบครับไปตรวจสอบ
อ๋อแผนกตรวจสอบนะคะ รังวัดที่ดินนะคะ
วัดครับ
อ่าไปวัดอยู่ทางไหนเนาะ
ผม
เอ้ยมีเห็นหยังสู้ผู้บ่าวกินครับมื้อนี้
ผัดกะเพรา
ผัดผัดกะเพราอะไรเนื้อหรือว่าหมู
อันเพิ่นบอกว่าจะผัดกะเพราไก่ใส่หมูสับ
อืมเนาะเอ้ย
เบิ่งท่าเด็ดเพิ่นกุลสตรีครับเด้อ
ทำไมไม่ทาลิปเวลาลงมาข้างล่างเนี่ย เห็นไหมเวลาพี่มาพี่แต่งหน้าทาปากนะนี่เห็นไหมเนี่ย
อย่าเว้าพี่ลิ้นอย่าเว้าท่าลิบเว้าลิบแล้วสะเทือนใจ
เออเป็นยัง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 ทำไม
เว้า เว้าท่าลิบแล้วสะเทือนใจ
ผมบูเลยครับนอนหน้าครับผม
สะเทือนอะไร
ไม่รู้เป็นอะไรกันไม่รู้ตื่นเช้ามาแก้มแดงหมดเลยอะ
อ้าว ใครอะน้องทัศน์สวัสดีค่ะน้องทัศน์ฮะแก้มแดงใครแก้มแดง
ตื่นเช้ามาแก้มแดงเลยครับผม
เป็นยัง
เห็นรีบแล้วสะเทือนใจ
เออโอ้ยโอ้ยแม่นตัวละโอ้ย
ฮะ เออทำไมถึงแก้มแดงบอกมา
ครับผม โอ้ยยุ่งมันหลายครับมันให้ไกลนะครับมันให้ไกลครับผม
แมนบอเรื่องนี้มันมีเงี้ยนงำใช่ไหมมันมีเงี้ยนงำใช่ไหม
จากแรกผมได้ยินว่าอหยังชอบตัวเองนะ
ข่าวลือ
ชอบตัวเองนะ
เขาบอกว่ามาจากเรื่องจริงนะข่าวลือเนี่ย
ผมผมวันคืนนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์ครับ พอผมได้ยินคำว่า เขาชอบตัวเองนะ ผมลุกขึ้นเลย
เปิดโอกาส
ผมลุกหนีเลย
เปิดโอกาสให้เลยแมันบ่
เอ้ยใช่เสียงเอมี่ไหมอะ
อะไรครับ
ใช่เสียงเอมี่หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ไม่เคยพูดนะ
เออลองลองลองเล่าดูเขาชอบตัวเองนะ เสียงนี่หรือเปล่า ลองลองลอง test สิเขาชอบตัวเองนะ
ชอบตัวเองนะนะ
นี่
มันไม่ใช่เสียงนี้
แมนเลย
เอ้ยไม่ใช่เสียงนี้เสียงเสียงนี่วะทัศน์เสียงนี่วะ
แมนเลยแมนเลยครับ
ตอนเสียงนี่ตอนมาท่านได้เมาแล้ว เอ้ยตอนมาท่านได้เมาตอนเมา มึงสิมักหรือบ่มักเพิ่นว่า
โอ้อืมค่ะ เป็นค่ำคืนของความสุขนะคะ ทีมงานอยู่ด้วยกันเออนี่ครัวใหม่ใช่ไหมคะย้ายครัวมาตรงนี้เนาะอยู่ใกล้เล่าใกล้เองบอเชือดปาดคอเชือดเลยไหมบอ
แค่ยังอีกไหม
โอ้ยใจเย็นครับผม
นี่
ให้มันหลายครับให้ไกลครับไม่มีอย่างครับ
อันนี้เอามาอย่าง ไอ้มอนเอามาอย่างไง
อันนี้เอามาอย่างนี้ผักเนี่ย
ก็สิเฮ็ดอือเอาแช่ตู้ไว้
อืมแสบตู้ใบนะคะ โอ้โหปลารงปลาร้าเครื่องปอกเครื่องปรุง
บอดีมีอยู่ไล่นั่นถุงบอกใหญ่
โอ้เห็ดขัวย่างดีเลยบาดเนี่ย
แข็งใสมันอ่อนอยู่นี่
ขัวย่างดีนะคะนี่
เอาก็เอาหนีป้า
เอมี่ก็มาเป็นแม่ครัวประจำที่นี่นะคะ ช่วงนี้ ปิดอันฟาร์มสเตย์ไอ้จอนนี่จอนนี่เอมี่ก็จะว่างๆหน่อยนะคะ ใช่ไหมคะ
จ้า
เอมี่ก็จะว่างๆหน่อยนะคะทีมงาน
บ้านจังได้มื้อนี้เห็นขี่รถไปใส่เมื่อแต่กลับมา
เอามีนัดมีนัดเหรอนอกใจเหรอ
เออ เออนั่นนั่นนั่น
นอกใจใครแถวนี้หรือเปล่า
นั่น
ไปไหนมา
คนไม่จริงใจ
ไปไหนมาเอมี่
ไปเลาะจ้า
อืมนัดกับไผไว้
นัดกับน้อง
อืมเบิ่งผู้เบาแถวนี้มองตาละห้อยกันเลย
นัดกับน้องไว้
น้องตาเล่าห้อยพี่เอมมี่เนี่ยไม่น่าเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับผมนะผมผมไม่เห็นผมปิดตา
เอ๊ะ
แต่ว่าปิดตาข้างเดียว
อุ้ยนัดกับน้องไม่ได้นัดกับผู้บ่าวหรือว่านอกใจดอกนอก
ส่วนมากนะเห็นไหมดารงดาราน่ะเขาจะเรียกน้องน่ะคือผู้สาวผู้บ่าวเขาเอิ้นน้องทั้งนั้นเลยนะเขาไม่ได้ว่าเป็นผู้บ่าวผู้สาวเด้
อืม
ใส่สับดารา นี่
บ่ธรรมดาบ่
พี่แอดไม่พูดไม่จานะพี่แอดทำอย่างเดียวนะพี่แอดทำงาน
ทำงาน
อีลิ้นลิ้นไม่ค่อยอยากว่าสัมภาษณ์พี่แอดดอกแล้วบ่ปาก
เราเห็นอย่างเดียว
แล้วบ่เว้าอะ
ผมผมพูดในใจ
พูดในใจใครจะไม่ได้ยิน
ร้องเพลงก็ร้องเพลงในใจ
อันนี้คือ
มื้อนี้พี่แอดต้มไก่สุกินเนี่ย
ต้มไก่ครับผม
ต้มไก่หยัง
ต้มไก่
ไก่ไก่พันธุ์หรือไก่ตี
ไก่ไก่พันธุ์ครับ
อ๋อไก่พันธุ์
มื้อนี้พี่แอดโชว์ฝีมือเองเนี่ยมื้อนี้
โอ้โห วันนี้เชฟแอดนะคะ เชฟแอดสิบห้าโลนะคะ
มื้อนี้ผมหัวจะได้ยินเสียงไอแอดนี่นะครับ เพราะว่า
จะสองเดือนสามเดือนมานี่ติ
เออ มาเขามาเขาสามเทือมื้อนี้
มาข่าวสาร
อ่าเอาคือ
ได้ยินแล้วกัน
เยอะครับ
คือได้มาเขาสามเทือ
ครับ
คนหลายครับ
นักนักเรียนเยอะ นักเรียนเยอะ
อันอันนี้ย่างอยู่เบิดแล้วแม่นบ่อันนั้นอาคารลงเรือน่ะ
ยังครับ ยังยังอีกอาคารหนึง
ยังอีกอาคารหนึ่งนะคะอุ้ยตอนนี้กำลังวุ่นวายนะคะ
ครับผม
มีหลายมีหลายกลุ่มมากค่ะ กลุ่มกลุ่มนั้นก็พี่จอนนี่นะคะ
ย้อนเฮ็ดกับเขาวอยู่นี่
กลุ่มนี้ก็บ้านเอ็มอีนะคะ
เขาสิบ่วุ่นวายกันตัวครับเป็นอันนี้เขาสิโชว์เป็นฝีมือเป็นเขาสิได้ว่าคนนี้แซ่บคนนี้แซ่บนะเขาสิปล่อยให้โชว์เลยนะ
อืม
ผัดกะเพราอะ
คันเขาไปมั่วน้อยเดียวเขาว่าเฮาหลวด
เออ ต้องปล่อยต้องปล่อยให้โชว์นะคะ
ถ้าเขาเป็นย่างไก่หมอเขาก็ว่าบ่แซ่บย้อนมึงนี่แหละเพิ่นว่า
อื
เออ
ม
พี่เอมมี่พี่เอมมี่ต้องต้อง test ต้องต้อง test อันนี้ใหม่นะเนี่ย
เฮ็ดอะไร
ต้องต้อง test ลูกศิษย์ใหม่นะเนี่ย
เฮ็ดอะไร
ทำไม
อือหือ
โอ้โหตำไอ้อหย่างตำบักแตงก็เข้มเข้มทอดไข่ก็ย่างเข้มอยู่โอ้
ทุกคนทุกคนรู้จักอาจารย์ป่องหรือยังคะ
รู้นะครับ
รู้จักเนาะอ่าอาจารย์ป่องนะคะ นี่ เชฟแห่งเอ่อทีมงานคอยเสียกคนเก่งคนแรกนะคะ ที่มาทำเนี่ย แล้วเฮ็ดกับเขาวเก่งๆด้วยนี่ นี่น้องๆ บ้านเอ็มอีนะคะแนะนำให้รู้จักอาจารย์ป่องนะคะ
ผมว่า ผมว่าตำบักแตงเข้มแล้ว มากินทอดไข่แห้งเข้มมันนี่
อื
ฮะ
ม
โอ้ยมันก็เบิดคือเก่าหั่นล่ะเข็มก็ได้
โอ้แต่ว่าสาธิตไม่อยู่อีกแล้วนะ อ่าไป พี่สาธิตไม่อยู่อีกแล้ว พ
ครับไป
ี่สาธิตเมื่อนา
ไปนะไปนะ
นอนนานะคะ ช่วงนี้สาธิตไปเฝ้า
มื้อนี้วันหยุดอ้ายแล้วก็ถือโอกาสไปพักผ่อนพอดีเนาะ
ทรัพยากร ค่ะ
ผมว่าสิไปลักหมู
โอ้โห
ไอ
หมูรักหมูใคร
หมูลักหมูไอสาธิต แต่ก็
อ้าวน้องกลมอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ย่านแล่นน้ำมาทัน
โอ้จะไปรักหมูไอ้สาธิตเหรอ
ครับผม
เธอรู้หรือ
ย่านย่านย่านไอสาธิตแล่นน้ำมาทันก็เลยบอกมาแล่น
พี่พี่สาธิตเขาไม่ได้วิ่ง แต่ลูกน้องพี่สาธิตเยอะ พี่สาธิตเขาเลี้ยงไว้เยอะแถวนั้นน่ะ รู้หรือเปล่า
เด็กเด็กเด็กเราเยอะเด็ก
บ่ทันหรอกครับตำทาตำทาเขาไปก็เปิดเลย
โอ้ยวันนี้น้องแบนนะคะ น้องแบนโชว์ฝีมืออุ้ยเคียงคู่กับเอมมี่คนสวยนะคะอุ้ยกับเข่าวลงใส่ที่แซ่บไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนะ น้ำตาลไม่ต้องใส่นะ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยครับผม
อุ้ยเอมมี่ช่วงนี้มีความสุขนะตาตาอิ่มเอิบอ่ะ นี่นี่
ไม่ใช่พี่ลินงำถึงปากยิ้มแต่ว่าใจไม่ยิ้มนะ
เอาเป็นหยัง
บ่เสือดอก อย่าให้ผมบอกนะ
น้องนุ่งน้องนุ่งนี่แหละค่ะ ที่เป็นน้องๆนะคะ ทีมงานลิกระเซลไปเล่นเนาะค่ะเนาะบ่มีอย่างดอก
อายะไปเสง
ยายอยู่ทางที่ครับ
โอ้ยโอ้ยแสดงว่าอร่อยอะเนี่ยถ้าจามเนี่ยแสดงว่าอร่อยนี่น้องแบนขอโทษนะคะพี่แอฟน้องแบนก็โชว์ฝีมืออยู่นะคะ ขออนุญาตนะคะเด้อลิ้นจามก่อน
รอซิมครับผมรอซิมแซ่บแท้ๆล่ะ
อันนี้คือไก่เนาะ
แม่นแหละครับ
ใส่รถดีไปบ่หรือจำมือ
เอ้ยชิวอ่ะลูกค้าอย่าเฝ้าเด้อค่ะเด้อเอาสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อลิ้นก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละให้เบิ่งทีมงานเพิ่นกินอันนี้เดี๋ยวลิ้นที่จามอีกอ่าบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะแซ่บๆเด้อแซ่บๆแซ่บๆสวัสดีค่ะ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 ทุกคนสวัสดีค่ะ
เออไปไปไปนำนำมากินข้าวเลยเด้อ
จ้าจ้าที่ไปน้ำแล้วมากินข้าวก้อนค่ำแล้ว
เออ ไปเร็วๆบ่เห็นเบิดมือไปใส่ไปเอิ้นมากินข้าวนะ
อืมไปไปเบิ่งดูว่าไปใส่นอไอหนึ่ง อ้าวคือมืดแท้จะทุ่มแล้วเนี่ย ตอนนี้อะ
บ่เปิดไฟเลย
ไปเปิดไฟไหม
ไฟข้างหลังเปิดตั้งแต่
เปิดที่ใส่อะไฟอะ
เปิดในห้องบ่ไอโจบ่แม่นบ่
พี่โจไม่อยู่
เปิดในห้องสตูดิโอ
อืมนี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสิเอาแล้วคือมาอยู่ไก่แท้มานอนไก่แท้
ความสุขครับความสุขส่วนตัวฮัลโหลฮัลโหลมีใครมา
อ๋อคืออยู่มืดแท้
โอ้
กระท่อมน้อยกลอยใจอ้าวไผเนี่ยอ้าวไม่เห็นหน้าสองมือ
เอ้า ป่วยครับผม
ทำอะไรคะ เป็นอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะอหย่างมานอนอย่างอยู่นี้
ดีแท้ครับทุกคน
ไอ้จอนนี่เอิ้นไปกินข้าว
ครับไปกินเขาวไอ้ลูก
อืม
กินเขาว
บ่สบายเตี่ย
บ่สบายยิ่งไหน
เออเพิ่นเป็นเมาค้างครับ
เมาข้าง เมาข้างแต่มือใดซะเพราะบ่เห็นหน้าไปเลยมือเนี่ยมาถ่ายคลิปก็บ่เห็นเด้บางมือเว้นนี่
ไปลุกลุกลุกกินเขาว
มากินข้าวเด้อ มากินข้าวเด้อ
เอา ล้างหน้าล้างตาออก
อ้าวเราอยู่กับตอบส่วนตัวนี่เอง นัดสาวไว้หรือเปล่า นัดสาวไว้หรือเปล่านี่
บ่มีเสาครับ
โอ้
มีแต่เสาเถียงนี่ครับ
อื ม
นั่นก่อเท้าเทียงหมดโจ
ไอ้จอนนี่ว่าบ่เห็นหนาก็เลยให้มาตามเบิ่งว่าอยู่ไสหั่นดอกว่าไปกินข้าวเด้อมีดารามาเลยน่ะอยู่หลังฟาร์มนั่น
ไป
อ่ะลูกเด้อลูกเด้อ
ลุกเด้อลุกเด้อ
ครับผม
อ๋อนี่คือเมาข้างหรือว่าป่วยนี่
บ่ครับบ่เป็นหยังครับแต่ว่าออกมาอยู่พี่ซื่อๆครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเอาบ่
ปีกวิเวกปีกวิเวก
ปีกวิเวกไปหาลาไปหาลาเราเราอยู่นี่ค่ะ ลิ้นกะว่าอยู่เอ้าก็บ่เห็นเรา
ครับผม
ก็บ่เห็นเรามาเด้อมาเด้อมากินข้าวอื
เป็น
ม
อยู่นั่นมันเสียงดังครับอยู่นี่กันอาจจะนอนพักผ่อนสบายใจเนาะแมันบ่คิม
เออพักผ่อน
แม่นครับแม่นครับ
อยู่นั่นมันเสียงดังเด้ยามยามก็เดึกเดึกเดินเดินจังซี่ก็มีตติ้งกันดุ
ครับ
อ๋อปกติเรานอนนี่บ่หรือเรานอนใส่
อ๋อก็ในห้องครับผมนี่นะครับ
นอนในห้องครับ
นี่นี่ครับ
เอาแล้วเราก็ได้มานอนนี่ค่ะล่ะ
คือว่าจัดเตรียมไว้ไว้ เพิ่นว่าอ้ายว่าสิมีคนมาอยู่แต่ก่อนแต่ว่าเขาบ่มาแล้วครับ
เออมี แม่นครับ
ก็เลยมาทำความสะอาดแล้วก็เลย
อ๋อคือคือปกติอยู่อันนอนอยู่กับคิมมาล่ะเนาะ
ก็เลย
ครับผม
อืมอ่ะจังหวะละเอาลองเบิ่ง
ครับ
อ่ะเอิ้นมามามาเอิ้นให้เราไปกินข้าวกับไอ้จอนนี่ค่ะบ่มีหยังดอก
ครับผม
แล้วว่าเมาข้างว่าซั่นเด้เอ้ย
มีแต่ไอ้หนุ่มมัดเมาได้อยู่นี่
อืม
แต่ละคนนี่
ที่จริงลิ้นถามหาแต่ลิ้นถามหากับม่อนอยู่ลิ้นว่าบ่อนบ่พ่อไอเดชอันไอหนึ่งเดชนรงค์เราไปใส่หันดอกวะ
ม่องเขาบ่ค่อยเห็นครับตอนเช้าม่อนไปอันนี้ไหมไปส่งเงินของซอยพี่จ๋าไปพิมพ์พิมพ์ไอ้ใส่คอมพิวเตอร์เป็นนะพี่จ๋าก็เลยให้ไปส่งของ
อ๋อ อืมเอ้ยได้ไปอยู่ในออฟฟิศติฮะล่ะเนี่ย
ว้ายธรรมดาติเนาะ
เฮ้ยหนุ่มออฟฟิศด้วยเนี่ยหนุ่มออฟฟิศ
ต้องเขาก็ไปพิมพ์ แต่ว่าพิมพ์ยากๆว่ะ
แม่นบ่คือพิมพ์ยากวะ
มันใส่มันเป็น Excel ครับ มันก็เป็นราย
อัน เราว่าแล้วอัน อันเมาค้าง
เอาบ่เมาตั้งแต่เช้าเลยบ่
แล้วจากแล้วเราว่าเราเมาข้างลิ้นลิ้น้ถามว่าบ่สบายบ่แล้วว่า
โอ
อันเมาข้างว่าซั่นนะ
เอา
ก็เลยว่าไอ้ตอนนี้เอิ้นมากินเขาว
เอาโอเคบอลพากันกินเขาวเลยเด้อน้องล่ะพาแอดเอิดกินเขาวเลย
อืม จ้านี่แหละ
ก็ได้จะกินเหล่าทาครับผม
จ้าจ้าจ้ากินกิน เรานอนอยู่พุ่นละอ่ะค่ะไปไปเบิ่งทีมงานเจอแล้วนะคะ เจอแล้ว
ต้มไก่.